พระเจ้าตากสินมหาราชกันนะครับ
พวกเรารอข้างนอกกันนะ ก็โรงพยาบาลตากสินก็เป็นหนึ่งในสิบเอ็ดโรงพยาบาลของกทมมีประมาณสี่ร้อย เอาของกรุงเทพมหานครได้มีประมาณสี่ร้อยกว่าเตียงก็เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่พอๆกับโรงพยาบาลกลางราชพิพัฒน์ ก็แต่ตอนนี้กำลังปรับปรุงตึกอยู่
ข้อมูลข้อที่สี่จะเป็นประวัติในรอบสิบสี่วันที่ผ่านมา
สถานการณ์เป็นไงบ้างครับพี่
ที่ผ่านมาให้เราย้อนไปสิบสี่วัน
สถานการณ์เป็นไงบ้าง โค
เอ่อ
ว่าเรา
วิดเป็นไงบ้าง
ตอนนี้โควิดก็
มีความเสี่ยงอะไรบ้าง
เยอะขึ้น
ถ้าเรามีความเสี่ยงอะไรเราติ๊กเลยค่ะแต่ถ้า
ที่แข่งคัดกรองอยู่ไหนโควิด
เอ่อตรงนี้คือเราจะมีแผนกคัดกรองอยู่ด้านหน้าก่อนเข้า
ไม่มีความเสี่ยงก็ติ๊กว่าไม่มีความเสี่ยงนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นพลิกไปอีก
อาคารแต่
อ่า
หน้าหนึ่งค่ะ
ว่าคนไข้ที่
อีกหน้าหนึ่งเนี่ย
ตรวจด้วย เอ ทีเคของตัวเองแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นจุดหน่วยบริการ
ฮะ
พบว่าเป็นเนี่ยจะมาตรงนี้เพื่อรับบัตร
เขียนชื่อโรงพยาบาลตากสินเข้าไปเลยค่ะ
อ่าแถวนี้นะ
คิวเพื่อ
โรงพยาบาล
อ่า
เจอ
ตากสิน
แต่นี่ก็
แจกจบ
เลขบัตรประชาชนใครที่จำไม่ได้ให้
โอเคแล้วก็ยาพอไหมฮะ
เอ่อตอนนี้
ติ๊กไว้ก่อนนะคะ
ค่อนข้าง
หลังจากนั้นชื่อเบอร์
แน่น
จะไม่พอแล้ว
โทรศัพท์ชื่อ
อ่า
ค่ะเพราะทาง
แล้วก็อายุ
ฟาวิ
เภสัชเราก็ดำเนินการ
นะคะ วันที่มารับบริการก็คือวัน
ค่ะ
ปกติตอนนี้ตรวจบวกวันละกี่คน
นี้วันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
เอ่อ
เอ ทีเค ที่เข้ามา
ห้านะคะ
ตอนนี้คิวที่เรารับได้ตอนนี้
หลังจากนั้นให้ดูด้านล่างสุดนะคะ
ฮะ
เจอแจกจบเนี่ย
ด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นความยินยอมผู้ป่วย
ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแต่มาเกินไหมฮะ
ในการตรวจโควิด สิบเก้าในครั้งนี้นะคะ
เกินค่ะอันนี้เราไม่รวมเจ้าหน้าที่กับบุคลากรของเรานะคะค่ะ
คนไข้เซ็นชื่อตัวเองลงไปได้เลยค่ะเป็นข้าพเจ้า
ก็ประมาณสองร้อยคนนะต่อวัน
นะคะแล้วก็ตรงลงชื่อผู้ป่วยอีกหนึ่งครั้งนะคะเซ็นชื่อสองจุดนะ
บางบางวันอัพค่ะ
แต่สถานการณ์ก็คือไม่ได้ขึ้นมากคงที่
เซ็นชื่อเนี่ยก็คือตรงจุด
เอ่อถ้าเทียบกับเมื่อก่อนหน้านี้อ่ะเยอะ
ข้าพเจ้าแล้วก็ตรงจุดลงชื่อผู้ป่วยนะคะ
ขึ้นเยอะขึ้นครับ
ค่ะ ใช่
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องแอดมิดเข้าเตียง
ข้อมูลที่ต้องกรอกก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะต้องเริ่มทยอย
ตอนนี้เตียงเราก็เริ่มที่จะ
เริ่มตึงนะ
ไปวัดความดันนะคะ
ใช่ค่ะ
เตียงเขียว
หลังจากวัดความดันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เอ่อเขียวเราไม่ได้รับอยู่แล้ว
ไม่รับเลย
เวลาจะต้องเก็บเอกสารหลัง
มีเหลืองแดง
ครับ
จากนั้นก็คือคนไข้นั่งรอเพื่อรอรับยา
เหลืองแดงไปกี่เตียงตอนนี้
ตอนนี้ของเราเนี่ยเอ่อวอร์ดพิเศษเราก็ปิดไปหนึ่งแล้ว
นะคะ สิ่งสำคัญที่ต้องกรอกหนึ่งอายุนะคะ
ครับครับ
เพื่อจะรับที่แล้ว
สองโรคประจำตัว
โอเคทั้งหมด
ก็จะมีสีเตียงของแดงเนี่ย
เรามีโรคประจำตัวอะไรบ้างกรอกรายละเอียดลงไปให้
อ๋อ
เราจะมีเป็นห้อง negative นะคะ
เรียบร้อยนะคะ
ครับ
ที่เอ็มไอ
สามน้ำหนักส่วนสูงสำคัญมากสามข้อนี้ต้องเขียน
ซี ยู ไอซียูแล้วก็ โอสถกรรม
โอเค
ลงไปให้เรียบร้อยส่วน
กายค่ะ
แต่แดงที่ส่วนใหญ่เป็นหกถึงแปด
ที่อยู่เนี่ยเป็นที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ
เอ่อไม่แน่ค่ะ
คนแก่เยอะมั้ย โอเค
ไม่แน่
แต่ไม่เหมือนคราวก่อนใช่ไหมคราวก่อนรู้สึกคนหนุ่มจัง
โอ้โหเขาก่อนโอ้เยอะเขาก่อนแน่นมากเลยใช่ใช่หลายวอร์ดที่เราปิด
คราวก่อนหนักกว่านี้เยอะ ในนี้ก็ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นโอเคตอนนี้ก็คือ
ใช่ แต่เราก็เตรียมสถานการณ์รองรับไว้ค่ะ
ครับและผู้ที่ตรวจบวกก็อยู่แถวนี้ แล้วก็รอรับยา
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับแต่ละเตียงก็เริ่มตึงหน่อยเลย
ค่ะใช่ค่ะ
มีมีต้องส่งต่อไปที่อื่นไหม
ของเราไม่ได้ส่งค่ะ
โอเคก็ต้องรับรับไปก่อน
ค่ะค่ะ
แล้วก็ยายังพอมีอยู่
พอพอพอมี
มีถึงกี่วันแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าค่ะ
ไม่แน่ใจโอเคครับแต่ก็ยังแจกก็อยู่
ค่ะทางเภสัชจะ
นี่แจกทุกคนไหมเวลามาแจกทุกคนไหมหวังอย่าให้ใส่อย่าให้เห็นคนไข้นะ
นะครับ
อย่าให้เห็นคนไข้
อ๋อได้ครับผมครับ
ก็คือดูตามอาการด้วย
โอเค
ถ้าอาการไม่ได้มากก็เป็นฟ้าทลายโจรค่ะ
อ๋อแล้วก็มีฟาวิมีโมนูบ้าง
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่หมุนมาหนึ่งร้อยคนต้องแอดมิดกี่คน
เออถ้า admit เนี่ยคือเราจะไปที่ อี อาร์
อ่าอ่าอ่า
จะไปประเมินอาการที่อีอาร์
โอเค
แล้วก็มีเตียงรองรับ
แต่ก็ไม่ได้แอดมิดเยอะ
ไม่ไม่ไม่ได้เยอะแต่ว่าตอนนี้เราก็เตรียมเตียงไว้เผื่อว่า
โอเค ได้ครับ
เพิ่มขึ้น
แล้วพยาบาลติดเยอะไหมเฮ้ยขึ้นมาดิแลมโบ้
อ่า
เออแล้วก็ไอ้ไอ้คนใส่ท่อเยอะไหม
เอ่อตอนนี้ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยประมาณ สามถึงสี่เคสค่ะ
ก็โอเคแล้วก็แล้วก็ไอ้ high flow
ไฮโฟก็มีค่ะยังมีค่ะ
มีเยอะ โอเคแต่ก็ไม่หนักเหมือนคราวก่อนนู้น
ใช่ใช่
โอเคได้ครับแล้วเตียงสำหรับโควิดกี่เตียงทั้งหมด
เอ่อโควิดตอนนี้เรารองรับอยู่ที่เอ่อประมาณเกือบสี่สิบเตียงได้
โอเคก็ยังขยายได้นะเบ่งได้หน่อยนึง
ก็ได้ค่ะก็ก็จะพยายามถ้านั้นก็ค่ะใช่ค่ะก็ต้องช่วยกันค่ะอาจารย์
ใช่ไหม ถ้าจำเป็นก็เบ่งได้ โอเคก็ยังพอได้ สวัสดีครับอันนี้อันนี้ใครคนนี้
อันนี้อันนี้อยู่ศูนย์พัฒนาคุณภาพค่ะ
อ๋อเรียบร้อยดีไหมฮะ
ค่ะเป็นพี่พยาบาลเหมือนกัน
แล้วพยาบาลเราติดกันเยอะไหมเนี่ย
เยอะเยอะแต่เราก็ต้องบริหาร
สิบเปอร์เซ็นต์นะ เมื่อวานผมไปสุรินทร์มาก็ติดเยอะ
ค่ะ เยอะค่ะแต่ว่าเราก็บริหารจัดจัดการ
ครับ
บุคลากรของเราก็
ได้ครับได้ครับโอเค
ตรงนี้มาทำ ค่ะ
ก็พอไหวนะเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เดี๋ยวนี้คนมาได้กี่โมงเนี่ย
อ่าตีห้าก็เห็นแล้ว
เช้า ก็ต้องดูแลแต่ที่มันก็คับแคบนิดหน่อยนะ
ใช่ค่ะก็รอตึกใหม่
เพราะว่าตึกใหม่สร้างอยู่ก็เลยคับแคบนิดนึง
ค่ะค่ะ
เป็นไงบ้างพยาบาล
อ่านี่
เป็นไงบ้าง
อ่านี่พยาบาล อีอาร์เลยค่ะ
เหนื่อยไหมจ๊ะ นี่พยาบาลห้องฉุกเฉิน
ค่ะค่ะ
ห้องฉุกเฉินต้องรับผู้ป่วยโควิดไหม
รับค่ะ
รับคืออาการไม่ดีนะก็เป็นห้องไป
ค่ะใช่ค่ะหมออายุรกรรมค่ะ
คุณหมอ สถานการณ์เป็นไงบ้าง
ก็แย่หน่อย
แย่ขึ้นนะเออ
ไม่ใช่แย่แต่ไม่เป็นไรรับมือไหวค่ะ
รับมือไหวนะครับโอ้ฝั่งหน้าขึ้นมาเลยจ้ะ นี่มา
เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถ
อ๋อเชิญขึ้นมาเลยคุณพยาบาลระวังรถ เคสหนักเคสเยอะขึ้น
ใช่เคสเยอะขึ้นแล้วก็กระจายมากขึ้น
โอเค
ผู้ป่วยหนักยังพอ control ได้แต่ก็อยากจะเปิดเตียงรับ
อ่า โอเคเตียงยังพอไหมเนี่ย
เตียงไม่พอ
ต้องขยายเตียงโควิดเพิ่ม
ใช่
แต่มันแค่สี่สิบเตียงก็ยังขยายได้ไหม ท่านรองผอมายัง
โทรไปบอกแล้ว
เอาไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับครับ คือผมก็วิ่งมาจากเสาชิงช้า
เออ
ก็แวะไปเรื่อยแหละ ก็เป็นห่วงพวกเราไงให้กำลังใจว่าขาดเหลืออะไรนะครับก็เหลือแต่ว่าเรื่องยาสำคัญเนาะ
ค่ะค่ะก็ยังพออันนี้พี่ที่พยาบาลจะดูแลเรื่องโควิดตรงนี้อย่างเดียว
เรื่อง เป็นไงบ้างจ๊ะ เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาตลอด
สู้ๆนะโอเคเสาร์อาทิตย์ก็เปิด
กำลังจะไม่พักมาอีกแล้ว
เสาร์แต่ว่ามันก็ไม่ได้รุนแรงมากคือมันเยอะแต่ว่า
มันเยอะเยอะ
มันไม่ได้เหมือนแบบโอ้โหเป็นเวฟมาก
เหมือนเหมือนคราวคราวก่อนแรก
แต่อย่างเมื่อวานมันมีเคสที่โรงพยาบาลอื่นอ่ะที่ไปโรงพยาบาลสายสายสายไหมแล้วก็เขาไม่รับแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลอื่นนี่ต้องทำไงอ่ะ
ๆอ่าอ่าอ่า
คือไม่ใช่ติดมันไม่ใช่โรงพยาบาลของเรานะแต่เป็นโรงพยาบาลอื่นเขาเต็มเขารับไม่ไหวเงี้ยก็ต้องหาโรงพยาบาลไป
ค่ะ
คือถ้ามาหน้างานเรารับอยู่แล้วค่ะอาจารย์
ของเราตามสิทธิ์อยู่แล้วไงเออ
ใช่ใช่ตามสิทธิ์แต่ถ้ามามาที่เราโดยที่ไม่ได้คนอื่นก็
ครับ อ๋อ
ก็ฉุกเฉินเราก็
อบตก็รับนะครับ
รับ
มันถ้าเป็น โอ พี ดี ไม่มีโรคประจำตัวก็รับตลอดอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
ยังยังไม่จำกัดเรื่องยาแต่ว่าผู้ป่วยหนัก
เดี๋ยวคุณก็จุดประสานอีกรอบนึงนะคะเรื่อง
ถ้าถ้าเหลืองแดง
อ่า
ของนะ
ขึ้นมาถึงจะเป็นตากสินยังไงแล้วเนี่ยเราก็คงไม่
ข้อที่หนึ่งจะเป็นข้อมูลทั่วไปนะคะ
ไม่ได้ให้
เราเราไม่
จะมีชื่อ
ไป
ได้ดันคนไข้ออกอะค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะอายุ
โอเคครับครับ
เราเราก็ต้องรับถ้า
สัญชาตินะคะเพศหญิงเพศชาย
แดง
แต่เหลืองแดงก็ยังไม่เยอะมากถูกไหมตอนนี้เริ่มเยอะขึ้น
ก็เริ่มเยอะขึ้นตอนนี้ของเรา
แต่ก็เป็นตัวของไอ้ผู้ป่วยที่ เหมือนกับหกศูนย์แปดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ต้องระวังใส่หน้ากากอย่าให้ไปติดพ่อแม่นะ
ผู้ป่วยสูงผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
ที่ที่ต้องเตรียม
มีความเสี่ยง งั้นผู้ผู้สูงอายุต้องระวังนะครับคุณหมอฝากอะไรถึงผู้ฟังหน่อยแนะนำเรื่องโควิดหน่อย
ก็ระมัดระวังดูแลผู้ป่วยนะคะเอ่อแยกตัวแล้วก็พยายามอย่าให้ให้ท่านติดเชื้อนะคะแล้วก็พาท่านไปฉีดวัคซีน
อ่าของเรามีฉีดวัคซีนไหม
มีค่ะเราเราฉีดที่แพลตฟอร์มเพราะว่าสถานที่เราคับแคบ
ฉีดที่ไหนนะครับ
แพลตฟอร์มตรงวงเวียนใหญ่
อ๋อวันไหนบ้าง
จันทร์กับศุกร์ค่ะ
walk in ได้ไหม
ได้เลยค่ะ
อาจารย์กระสุกนะ walk in มาที่โรงพยาบาลตากสินได้
ไปที่แพลตฟอร์มนะ
ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีทองแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มห้าง
อ๋อห้างโทษทีครับ
ห้างแพลตฟอร์ม
ผมนึกว่า
ห้างแพลตฟอร์มนะครับคุณผู้ชม
ห้างแพลตฟอร์มวงเวียนใหญ่
วงเวียนใหญ่ครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงฮะ
แปดโมงถึงสามโมงเย็น
แปดโมงถึงสามโมงเย็น
ค่ะ
วัน
จันทร์กับศุกร์
จันทร์กับศุกร์ไปฉีดวัคซีนแบบ walk in ได้เลยครับไม่ต้องนัดหมายนะ
ค่ะ
มีโมเดอร์นามีไฟเซอร์
มีไฟเซอร์
มีไฟเซอร์โอเคครับก็ควรจะฉีดนะผู้สูงอายุนะ
ควรค่ะควรอย่างยิ่งควรอย่างยิ่งค่ะ
โอเคครับ ได้ครับแล้วก็ใส่หน้ากากถ้าป่วยก็แยกตัวอย่าไปอยู่ใกล้ผู้ความเสี่ยง นะครับ
กาดยังต้องมี
ต้องลดการ
ค่ะ
ผมก็ต้องใส่หน้ากากเนี่ย
ค่ะ
ครับเป็นตัวอย่างนะต้องใส่หน้ากากครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะหมอแล้วท้าเป็นไรเนี่ย
อ๋อเมื่อวานเป็น
ฮะ
ใส่ไปแล้วค่ะ
เมื่อวานเลยเหรอทำไมอ่ะ รีบเดินเหรอ
เมื่อวานยังไม่
โอ้โห
แต่เฟิร์นติดคนไข้คนไข้ยังมาอยู่
อ๋อครับพักผ่อนนะคุณหมอ
ไข้ไตเยอะค่ะ
อ่าเอาไข้ไตเหรอ
เป็นคุณหมอหมอโรคไตนะคะ
อาจารย์อนุแจ้งมาว่าอยากได้ห้องรับโควิดโควิดอาจารย์ส่ง
อ๋อต้องแยกนะ
แย่แต่ว่าเราเราทำรองแรก
อ้าว ต้องเป็น negative ไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นเป็นเป็น
ไม่ไม่
จะต้องมีท่อท่อน้ำที่จะติด
ท่อพิเศษ
ท่อน้ำติดท่อน้ำในห้องที่มีคนไข้
อ่า อ๋อโอเคฟอกไตสำหรับคนเป็นโควิด
ใช่ใช่
ยังไม่มี
คือเราเราเปิดอยู่
ของเรามี
นะ
ค่ะ
มันต้องเปลี่ยนอุปกรณ์บ่อยใช่ไหม
ไม่ยากไม่ยากอาจารย์ไม่ยากแต่ว่าไม่มีที่
ไม่ยาก ไม่ยาก
อ่ะแล้วอุปกรณ์มันต้อง flush ทิ้งเหรอเวลาถือว่าทำหนึ่งคนเสร็จ
ใช่ใช่ใช่จริงค่ะถึง
ใช่ใช่
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเพิ่มตอนนี้มีกี่เครื่อง
เอาเยอะอยู่
สำหรับสำหรับโควิดนะ
อ๋อแต่ว่าระบบน้ำมาน้อยอยู่
เราเรามีห้อง เออเรามีห้องที่รองรับสำหรับคนไข้โควิดที่มาล้างไต
คือ โรค โรคไตเนี่ยบางทีก็เหมือนกับคนเปลี่ยนไตต้องกดภูมินะบางที
ใช่
ก็ยิ่งเป็นโควิดง่าย
ใช่ใช่ตอนนี้เยอะขึ้น
เออ ใช่ไหมฮะโอเคก็จะมีผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ได้ค่ะ
ครับ
โอเค
โอเคครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะมีอะไรขาดเหลือบอกไปเลยนะ
อ่า ค่ะค่ะ
ครับ โอเคของเราก็เป็นโรงพยาบาลหลักก็มีเรามีโรงพยาบาลกลาง
กลางเจริญกรุง
เจริญกรุง
สิรินธร
สิรินธรเขาไปไปแล้ว
ค่ะ
สิรินธรเขาดีอย่างคือที่เขากว้างกับเรา
ใช่
โอ้ที่ก็เก้าสิบไร่เลย โอ้นะผู้ป่วย
นี่มีแค่นี้ต้องทำ
ผู้ป่วยนั่งกันทักทายเฮฮามีมาเซลฟี่เดียวกันอีก
แชร์คนไข้ได้ไหมคะ
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
แต่คนไข้คือ
หมายถึงว่าผู้คนไข้มาลงมาสนาม
อ๋อไม่รู้ที่ต้องไปต้องไปดูกันเองอยู่ อ๋อคือส่งไปที่นู่นเลยเหรอเดี๋ยวต้องคุยกับการบริหารจัดการไม่เป็นไรเดี๋ยวมีวิธีครับ ได้เร่งใช่ไหม ตึกช้านะ โอเคครับ แต่คนไข้ส่วนใหญ่อยู่แถวนี้ถูกไหม
ใช่
เขาคงไม่อยากไปไกลบ้านหรอกเขาก็อุ่นใจ
ใน area ของฝั่งคนเหนือ คนเหนือก็มีศิริราชอยู่นะ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวให้ท่านรองทวิดาดูใกล้ชิดอยู่ ก็คุยแต่ยาเมื่อวานเขาให้มาอีกล็อตละมาได้สักสามหมื่นกับสี่หมื่นเม็ดนะ ฟาวีกับโมนู แล้วก็หนูรู้สึกว่าเขาพยายามให้เราเพิ่ม ผมว่าคือรีบแจกจ่ายจบแล้วเขาเรียกนะ เจอเจอเจอแจกจบเจอแจกจบก็รีบให้เขากลับบ้าน ผมว่ายิ่งอยู่นานก็ยิ่งเสี่ยง ขอบคุณนะคุณหมอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้นะ การเหลืออะไรบอกมานะครับ เป็นกำลังใจให้ได้ครับมาเลยครับ เอาท่านผอมาด้วย รู้จักไหมเนี่ยท่านผอเนี่ย ผมนึกว่าผอโรงพยาบาลเมื่อกี้อ๋อผอเขต
ขอขอกล้องเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปต่อ
ไม่เป็นไรสบายครับได้เอากล้องคุณหมอด้วยมา
รูปนะครับ ยิ้มครับ
แล้วน้องน้องหมวกมาดิจ๊ะ มาดิมาดิมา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 
เรียบร้อยแล้วนะครับขอกล้องมาครับ
เอากล้องให้คุณหมอหน่อยเฮ้ยพี่ใจฝากคุณหมอหน่อย
ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ ถ้ามีโอกาสก็
ขอบคุณทุกคนนะโอ้
อย่าลืมนะครับ booster dose สำคัญนะครับ
คนตีเหล็กทุกคนเลยเนี่ย
เพื่อป้องกันเชื้อโควิดที่ระบาดอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม
ขอบคุณมากนะ
ที่นี่เรา